ตอนนี้เราก็เดินทางถึงอุตรดิตถ์แล้วนะคะ ตอนนี้จะเป็น ตลาด เทศบาลตำบล ป่าแดงค่ะ เรามาถึงตี 3:55ค่ะ แล้วเราก็มาลุยตลาดกันก่อนนะคะ มาหาซื้ออะไร เป็นเสบียงนะคะ เพื่อที่จะ เอาไปทานที่อุทยานค่ะ ซื้อที่นี่ก่อน จะซื้ออะไรก็ได้ไก่โอ้ไก่ปิ้ง แซนด์วิช นี่นะคะ ตลาดของ อุตรดิตถ์ ตำบลป่าแดง วันนี้น้ำมากับครูเล้ง มากับพี่ๆที่เรียนโยคะด้วยกันนะคะ เรียนโยคะที่ศูนย์ทวีวัฒนาค่ะ แล้วก็ครูเล้งชักชวนมาปีนเขาค่ะ ที่ภูสอยดาวนะคะ สวัสดีค่ะครูเล้งครูเล้งครูเล้ง มีขนมครกด้วยค่ะน่าทานเลย น่ากินนะครู
นี่คืออะไรเนี่ยแผ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ตรงนี้นะคะ มีร้านขนมครกด้วยค่ะ ป้าเขาขายกล่องละ10 บาทเอง วันนี้คุณทิพย์ค่ะครูเล้ง35 บาทนะคะ ส้มสีทอง ที่นี่จะมีงานปิ้งปิ้งย่างย่างกันเยอะนะคะ อ๋อ ปิ้งย่างทุกอย่างเลย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรคะ
อันนี้ลาบหมูจ้ะ
อ๋อ เท่าไหร่คะ ตอนนี้เราก็มานั่งพัก กินข้าวเช้ากันก่อนนะคะ ครูเล้งก็ซื้อ
เอามันไก่
ข้าว มันไก่มาจากตลาดค่ะ
รสชาติได้
อันนี้รสชาติได้นะคะ
เอาน้ำเต้าหู้เปล่าลูกมีน้ำเต้าหู้นะ
คนนี้ค่ะ คนนี้นะคะ พี่ม่วยค่ะ
มีเด็กนอนแล้วเหรอ มีเน็ตแล้ว
อะไรนะ
มีเน็ตแล้วเหรอ
ไม่น้ำก็อัดวิดีโอไปก่อนเนี่ยค่ะ น้ำเขาบอกว่าเขาให้คนละ3 ขวด พี่สตาฟยกมานะคะ สตาฟเราชื่อก๊อตจิอะค่ะ
มากินก่อนหวาน ข้าวกลางวันมาแล้วเหรอ
ข้าวกลางวันคือ
ไอ้นี่ถุงนึงกี่คนเนี่ย ถุงละคน
น้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกเหรอ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยววางไว้นี่ก่อน ไอ้เล็กมากินให้เสร็จก่อนเว้ย
มันจะซ้ำซ้อนกับ พี่คนนั้นที่ให้มา
อันไหนของเล็กว่าอ๋ออันนี้
กินให้เสร็จก่อน
นี่ค่ะลาบหมูที่นี่นะคะ30 บาท หมูปิ้งที่นี่นะคะไม้ละ10 บาทเท่ากับที่กรุงเทพเลย
น้ำดูโลกรู้จริงๆ
<laughs> ก็มีขนมครกด้วย ขนมครก10 บาทเอง เป็นแบบนี้นะคะรวมตัวกันแล้ว อันนี้ค่ะเขาเรียกว่าขนมแตงไทย3 อันแบบนี้ไทยสีเท่าไหร่3 อันแบบนี้10 บาทเองค่ะ เราไปดูกันข้างในว่ามันเป็นอะไรบ้าง อยากเห็น เดี๋ยวมันก็จะหายไปไงครูใช่ป่ะ ฟีลลิ่งแบบนี้มันจะไม่มีอีกแล้วต้องอาดไว้ก่อน
ครั้งแรกในชีวิตเว้ย อร่อยมาก
กินมันเป็นแตงไทยอ่ะ ขนมแตงไทย กินแตงไทยมากเลย
ไม่ใช่ใส่ไส้เหรอ
ไม่ใช่
เหมือนกล้วยอ่ะ
เหมือนขนมกล้วยแต่เขาใช้แตงไทยทำ กินแบบหอมแตงไทยมากรุนแรง